ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มีของมาอวดนะครับ เป็นของที่เกี่ยวกับ Note 9 นะครับ ก็คือนี่นะครับ ซื้อเคสของยี่ห้อ อ่านว่าอะไรอะ Ring เหรอ Ringke หรือ Ringke อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมอาจจะอ่านผิดนะ ไม่ว่ากันนะครับ ก็หาตัวนี้นะครับ ซื้อสั่งร้านแรกแล้วไม่มีของ สั่งสีน้ำเงินขอบน้ำเงินไปแต่ไม่มีของนะครับ เอิญได้ร้าน นี้นะครับ Test Case นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ Made in Korea นะครับทำใน Korea นะครับ ก็ เขาบอกว่าเป็นมิตรต่อ แพ็กเกจเนี่ยหมายถึงถุงเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถุงก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นรุ่นนี้ รุ่นอะไรสักอย่างเรียกไม่ถูก นี่นะครับ Fusion-X Gallery ไม่ใช่ฮะ Fusion-X Galaxy Note 9 ก็คือ Note 9 นะครับ สีดำนะครับ Black เห็นไหมฮะ เขียนว่า The Ultimate Experience นะครับ ก็เดี๋ยวแกะดูนะครับ นี่นะครับ จากร้าน Test Case นะครับ เข้าไปดูในShopee ได้นะครับ เดี๋ยวแกะดู นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีคู่มือวิธีการใส่เนาะ คู่มือวิธีการใส่นะฮะเขาให้ดึงสติกเกอร์ออกนะครับ จากมุมนะครับเนี่ยแล้วลอกออกมานะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะสงสัยว่าทำไมมันไม่เงานะฮะบางรุ่นเนี่ย เขาจะไม่มีตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนซื้อไปก็ไม่รู้ว่าเอ้ยตกลงมัน ทำไมเคสมันไม่เงา เพราะว่าคุณไม่ลอกสติกเกอร์ออกมานี่เองนะฮะ มีทั้งสติกเกอร์ด้านนอกด้านในนะฮะ นี่ด้านนอกนะครับ นี่ด้านใน ตามนี้เนาะ วางไว้ก่อน นี่นะฮะ อันนี้ด้านในนะครับ ก็ติดสติกเกอร์ไว้นะครับ ป้องกันตัวเครื่องนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือบริษัทเขานะครับ Word นะครับ Word นะครับ Made in Korea ครับ เคสเขาก็จะเป็น อะไรที่เป็นค่อนข้าง signature นะ เป็นแบบนี้นะครับ วิดีโอจะอมฟ้านิดๆนะ เพราะว่าผมติด กันรอยกระจกแบบปิดทึบนะฮะ ก็จะเป็นตามนี้ ขออนุญาตยังไม่แกะนะครับ เดี๋ยวถ้าแกะแล้วใส่ยังไงจะ เอามาโชว์ แต่คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ ขอบก็เป็น พลาสติกธรรมดานะฮะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ Fusion-X ไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ นี่นะครับขอบก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ อย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นและเคยใช้แล้วนะเพราะว่าโน้ต9นี่มันออกมานานแล้วนะแต่สำหรับคนที่ อยากดูรีวิวที่ผมรีวิวนี่ก็ผม unbox มานะฮะเนี่ยข้างล่างก็เขียน พิมพ์ยี่ห้อเขานะครับเป็นนูนต่ำนะครับ นะฮะ ขอบเขาก็จะดันขึ้นมานะครับทำให้กล้องไม่โดนกล้องนะฮะเห็นไหม นี่ แล้วส่วน ตรงหัวเขาก็จะ โยกขึ้นมาเห็นไหมฮะนี่ฮะ เพื่อบังจอเพื่อแบบว่ายกขึ้นมาให้เลยจอนะครับก็เหมือนSpigen ที่ผมใช้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะ Fusion-X นะครับ นี่นะฮะข้างในเขาก็จะมี บุ๋มๆลงไปตรงมุมหน่อยเพื่อเหมือนกับว่า ลดทอนการกระแทกอะเนาะ นี่นะฮะเจาะรูไว้ดี ให้ตรงกับปุ่ม เปิดปิดเสียงนะครับ มาดูรูนะฮะ อันนี้ก็ ปากกาลำโพงนะครับ รูชาร์จหูฟังนะครับพลาสติกก็ประมาณนี้นะ ผมว่าถ้าเขาทำสีดำเนี่ยถ้าเขาทำเป็นเงาเงาอ่ะ เป็นแบบโปร่งแสงนะจะสวยนะจะสวยกว่านี้เยอะ แต่ก็ประมาณนี้นะครับผมว่าถ้าลอกสติกเกอร์ออกมานะน่าจะสวยกว่านี้นะ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าผมจะลอกหรือไม่ลอกสติกเกอร์นะครับถ้ายังไม่ลอกก็คือขอจบคลิปแต่ว่าถ้าลอกเดี๋ยวจะเอามาให้ดูหน่อยเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่า จะเริ่มใช้หรือยังเพราะว่า เคสที่ใช้ใส่อยู่เนี่ยฮะ Spigen เนี่ย ตัวเนี้ยก็ยังดีอยู่นะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะมี ให้ดูการใส่หรือเปล่าหรือไม่มี นะครับถ้าไม่มีก็คือจบคลิปไว้แค่นี้แต่ถ้าว่ามีก็จะมีต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่แล้วนะครับ สวยงามนะครับพอดีเป๊ะนะครับ พื้นผิวด้านในเขาก็จะเป็น จุดๆๆทำให้ไม่เป็น เขาเรียกอะไรอะ ทำให้ไม่เป็นฟองอากาศเป็นลายน้ำอะไรข้างในนะครับ นี่นะครับให้ดูกัน ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ช่องต่างๆก็ลงตัวเป๊ะๆนะฮะ ช่องหูฟังช่องชาร์จช่องลำโพงไมโครโฟน stylus นะครับ กดให้ดูนะครับนี่ออกง่ายนะครับ ดึงออกมาได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวดึงแค่นี้พอนะ นะครับ ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้นะ เข้ามุมอะไรดี ไม่กินฟิล์มนะครับ ไม่กินฟิล์มกันรอยนะครับ เหลี่ยมมุมดีนะครับ แต่ถ้าคนไม่ชอบความหยาบกระด้างอาจจะไม่ชอบ เพราะว่ามันมีเหลี่ยมมุม เยอะ เวลาถือมันจะระคายเคืองมือเหมือนกัน แต่ข้อดีคือว่ามันจะทำให้เราไม่ทำให้โทรศัพท์หลุดนะครับ นี่ข้อดีของมันคือ นี่มีรูที่คล้องสายคล้องมือได้นะฮะนี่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 เห็นป่ะฮะนี่รูเนี่ย เป็นพลาสติกด้านผสมมันนะครับ ผสมเงา ว่าไปถ้าเป็นเงาหมดก็มันก็ไม่ดี มันจะเป็นรอยขูดขีดง่ายนะฮะ ส่วนตรงมุมเขาก็ exaggerate นะครับ ตรงมุม ให้มันนูนขึ้นมา เพื่อรับรอยกระแทกรับการกระแทกให้ดีขึ้นนะครับ แต่ด้านนี้ด้านที่มีปากกาก็จะน้อยลงนิดหน่อยนะครับ โอเค ก็แค่นี้นะครับ ก็จบคลิปเคสยี่ห้ออะไรอะ Ring เหรอ Ringke Ring รู้สึกหลายหลายคนก็อ่านหลายแบบนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่ายังไงนะ ผมอ่านว่า Ring เลยนะ Rinky Ringke อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นของเกาหลีนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย see you next time.